สวัสดีครับ พรานน้อยร้อยเอ็ดครับผม นี่ก็ออกมาดักหนูคือเก่าแล้วครับ หมายต่างถิ่นครับผม บ่รู้ว่าจะมีโตบ่มีโต ตอนนี้ก็ได้ดักไว้แล้วครับ น้ำใกล้จะค่ำแล้วครับ เดี๋ยวผมขอดักก่อนครับผม ทำรุ่นกันตอนแลงครับผม หลังหนึ่งก็ดักนี่ครับผม เดี๋ยวไปครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันมื้อแลงครับผม ว่าสิมีแต้มมีโตบ่ เข้ามากะแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ ขออนุญาตดักก่อนครับผม ไปยามรอบแรกก่อนครับผม ว่าเฮาสิมีแต้มมีตัวบ่ ไปครับ ไปลุ้นนำกันครับผม โอ้โห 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 หลังนี้ หลังนี้ติดแล้วครับ ติดแล้ว ติดแล้ว นี่ เดี๋ยว เก็บก่อนครับผม จับหางก่อน ได้แล้วครับผม แต้มแรก ไปลุ้นนำกันอีกครับผม สิมีแต้มอีกบ่ รอบแรก ตัวเดียวครับผม เรารอลุ้นกันอีกรอบสองครับผม ว่าเฮาสิมีแต้มบ่ นะครับ รอลุ้นไปนำกันครับผม รอบสองครับผม ไปลุ้นกัน มีแต้มมีตัวบ่ โอ้ ติดแล้วครับ โอ้โห จับหางก่อนครับ โอ้ นั่น นั่น เดี๋ยวจับหางก่อนครับ จับหางก่อน เก็บก่อนครับ ตัวน้อยๆ ครับผม <laughs> เรียบร้อยครับ หลังนี้ก็ถืกครับผม นี่ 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 เดี๋ยวเก็บก่อนครับ เก็บก่อนครับ ถืกสองหลังไกลกันเลยครับ เก็บก่อนครับ ไปครับผม ลุ้นกันต่อครับผม หลังนี้ติดครับผม ขาด นี่ครับ ขาดเลยครับ ติด ขาด เดี๋ยว เฮ้ย ขาดเลย เดี๋ยวใส่ไปใหม่ครับผม มีแต่หนูน้อยครับผม ลุ้นไปนำกันต่อครับ ผมก็รอบสองก็ได้สองตัวครับผม <laughs> หนูน้อยครับผม พ้อกันตอนเช้าครับผม ค่ำคืนนี้ เข้านอนก่อนครับ เดี๋ยวมื้อเช้าไปลุ้นนำกันอีกครับผมว่าเฮาสิมีแต้มมีโตอีกบ่ เฮาสิได้หนูเพิ่มอีกบ่ เจอกันตอนเช้าครับผม ครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม ตี 5 แล้วครับ ไปกันครับ ไปกู้บ่วง เช้านี้สิมีแต้มมีโตให้เห็นบ่ ไปลุ้นนำกันครับผม ไปครับ มีหนูบ่น้อครับผม หลายหลังแล้ว นี่ ฮู้ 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 หลังนี้มีอยู่ครับ ติด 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 ติดแล้ว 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 นี่ครับ เดี๋ยว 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 จับหางก่อนครับ นี่ครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับ มาแล้วครับ แต้มแรกเช้านี้ครับผม ไปลุ้นนำกันอีกครับผม ลุ้นไปนำกันต่อครับ โอ้ นี่ถืกอยู่ครับ เก็บกันครับ ไปลุ้นนำกันต่ออีกครับผม มีตัวบ่ ไปลุ้นหลังสุดท้ายเฮาสิมีแต้มมีตัวบ่ บ่มีแต้มครับผม สรุปผลงานครับผม แต้ม ได้หนูห้าแต้มครับผม สำหรับหมายนี้ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พ้อกันใหม่ครับผม คลิปหน้า แสงตะเว็นกำลังขึ้น ไปครับ กลับบ้านครับผม สวัสดีครับ